สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ จากร้าน MT โซลาร์เซลล์ ก็ได้มาลงปั๊มนะครับ วันนี้ลงเป็นแฮนดูโลนะครับแฮนดูโล2แรงม้า ดูดลึก12 เมตรนะครับ ตัวนี้ตื้นๆบ่อตื้นนะครับ ก็ตอนนี้ปั๊มกำลัง run อยู่ ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊มเดิมเป็นโจไดนะครับ โจไดหมดประกันแล้ว 2 ปี ใช้มา 2 ปีกว่าๆนะครับ ก็หมดประกันแล้วก็ลงเป็นตัวใหม่ แต่แผงก็เป็นจินโกะ340 วัตต์ 6 แผงเช่นเดิมนะครับ ตั้งแต่ติดตั้งมาไม่ได้ล้างแผงเลยนะครับ อาศัยฝนอย่างเดียว อาศัยฝนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสูบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ส่วนบ้านตรงนู้นนะครับ ก็เป็นชุด off grid off grid ใช้โซลาร์เซลล์ 420 วัตต์ 4 แผง ใช้อินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์ของ Max Sky นะครับ ตัวนี้ลงเป็นแฮนดูโลเรียบร้อยก็ประกัน 2 ปีนะครับ ประกัน 2 ปี สูบน้ำใส่ สระนะครับทำบ่อเลี้ยงปลานะครับทำบ่อเลี้ยงปลา นี่บ่อเลี้ยงปลานะครับผม เดี๋ยวพามาดูตู้แฮนดูโลกันนะครับ มีพัดลมด้วยนะครับ จ้าบมากตัวนี้ เย็นๆเลยนะครับช่ำๆเลยนะ มีพัดลมด้วยนะครับ รอบมาที่ 2,500 แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังวัตต์ทำได้ 707 วัตต์นะครับ โวลต์มาที่ 209 โวลต์นะครับ ขับปั๊มอยู่ กระแส 3.3 แอมป์นะครับ ตอนนี้เวลา 8:30 น.ครับผม 8:30 น.อันนี้ก็อันเดิมหมดเลยนะครับ ชุดเดิม นี่ตู้ยังตู้ใบเดิมเลย นะครับ 2 ปีกว่าแล้ว ก็ปั๊มมีปัญหานะครับ ของโจไดมีปัญหาก็เลย ลงเป็นแฮนดูโล 1,500 วัตต์ตัว high volt นะครับ ตัวนี้เป็น high volt นะ ที่มาลงให้ลูกค้านะครับ คุณป้า ที่บ้านน้ำห่วยจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้นี่เดี๋ยวเรามาดูน้ำกัน ตัวนี้มีพัดลมด้วยนะครับ พัดลมจะอยู่ใต้เครื่องนะครับ ใต้เครื่องเขา จะมีพัดลมนะครับมีพัดลมระบายความร้อนของแผงนะครับ ระบายความร้อนของแผงด้วย น้ำตัวนี้ก็ต่อสายยางมานะครับ ต่อสายยางมาหลายจุดนะครับ เป็นแบบนี้หลายจุดนะ นี่หลายจุด อันนี้ก็ปล่อยลงสระทุกสระนะครับ ทุกสระ เดี๋ยวพาไปดู ปลายทางตรงนู้นนะครับเพราะปล่อยสองฝั่งเลยนะครับ นี่ปลายทางของน้ำนะครับ ก็ 8:30 น.นี่เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาทำการเกษตร นี่เลยก็ออก2นิ้วนะครับ ก็2ฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะ ฝั่งนู้นใช่หมดเลยนะครับ ปล่อย ไม่ใช่มาแค่จุดนี้จุดเดียวนะ อันนี้ 8:30 น.นะครับโอ้เต็มมากนะครับน้ำ หย่อนแค่12เมตรนะครับ ตอนนี้ โอ้น้ำใสมากนะครับ สูบมาแล้วทุกวันนะครับ ทุกวัน2ปี 2 ปีกว่าๆนะครับ2 ปีกว่าๆแล้ว นี่ น้ำเยอะมากนะครับ แค่ 8:30 น.ก็ปล่อยลงสระทุกวันนะครับ ปล่อยลงสระทุกวัน นะเหลือลูกนู้นนะครับลูกนู้นลูกนู้นก็จะทยอยปล่อยไปนะครับ ก็หลายจุดนะครับที่ปล่อยลง ส่วนมากก็จะเป็นสายยางนะครับสายยางที่ปล่อยลงไป นี่ ถ้า ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจบนี่นะครับจบรีวิวปั๊ม แล้วก็จะไปรีวิวชุด off-grid ให้ดูนะครับว่าใช้งานมาแล้วเนี่ย น่าจะ6 เดือน 7 เดือนนะครับไม่แน่ใจ ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันโอเค ครับอันนี้เป็นระบบงาน off-grid นะครับ off-grid 1.6 กิโลวัตต์นะครับ ผมใช้แผง420 วัตต์นะครับ4แผงเป็น2 string นะครับตัวนี้2 string เข้าชุดอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวพาไปชมอินเวอร์เตอร์ข้างในห้องกัน ครับตัวนี้ก็เป็นชุดงาน off-grid นะครับนี่ มาจาก หลังคาใต้แผงนะครับ เป็นชุด off-grid นะครับ off-grid 1.6 กิโลวัตต์แบตลิเธียมของ Max Sky นะครับ Max Sky นี่24 โวลต์ 200 แอมป์ครับสำหรับนอนนานะครับนอนบ้านนอนสวน นอนนาใช้ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ได้นะครับก็ตัวเล็กได้นะ ใช้ไฟยังไงบ้างแบบไหนเดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับอันนี้ก็ผลิตไฟมาได้แล้วใช้ไปทั้งหมด 1,172 หน่วยแล้วนะครับ วันนี้ก็ผลิตมาได้ประมาณ 1 หน่วยแล้วนะครับ 1.29 กิโลวัตต์ฮาวนะครับตอนนี้แผง ทำแอมป์ได้ 22 แอมป์นะครับ โวลต์ของแผงมา 74.9 โวลต์นะครับ594 วัตต์ตอนนี้ผลิตได้ 594 วัตต์แล้วนะครับ 8:30 น.โหลดตอนนี้ 9% นะครับ 9% แบตเตอรี่ 26.6 แล้วนะครับตั้งชาร์จที่ 27.6 นะครับลิเธียมตัวนี้ ชาร์จที่ 27.6 อันนี้เป็นตู้ combiner ครับ ตู้ combiner ฝั่ง AC ฝั่ง AC อันนี้ฝั่ง PV นะครับ PV input PV output ก็ออก เข้า 2 แผงเข้า 2 แผงออก 2 แผงแล้วก็เป็น AC output นะครับที่รับ AC output จากอินเวอร์เตอร์ไปจ่ายให้บ้านนะครับ ในบ้านมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชม ในบ้านก็จะมี ตู้เย็นนะครับตู้เย็นหนึ่งหลังนะครับหลอดไฟพัดลม ทีวีนะครับทีวี นี่ทีวีนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าแค่นี้แล้วกันนะครับเป็นตู้เย็นประหยัดไฟเบอร์5นะครับตู้นั้น คุณป้าว่าก็ถึงเช้าอยู่นะ <laughs> ถึงเช้าอยู่แต่ว่าทุกเช้าเนี่ยจะเหลือแบตประมาณ1ขีดนะครับ1ขีด เพราะว่าตู้เย็นเขาทำงาน ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าหน้าร้อนนะครับตอนนี้หน้าร้อนอากาศร้อนนะครับ ก็ พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมนะครับงานทั้งระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็ชุด off grid นะครับ ชุด off grid โอเคถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจติดต่อก็เดี๋ยวผมทิ้ง QR code ไลน์ไว้นะครับตรงนี้นะครับไว้ให้นะครับสแกน add ไลน์กันเข้ามาได้เลย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับโอเควันนี้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ